อนุโมทนาบุญครับคุณผู้ชมทุกท่านโดยส่วนตัวผมไม่เคยคิดเลยว่าในใจกลางของกรุงเทพมหานครนะครับจะมีประเพณีที่ยิ่งใหญ่ของจังหวัดสกลนครนั่นคือประเพณีถวายปราสาทผึ้งซึ่งเป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่ประจำจังหวัดสกลนครนะครับเป็นการถวายแด่พระธาตุเชิงชุมแต่วันนี้นะครับผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าที่กรุงเทพมหานครนะครับวัดปทุมวนารามคุณผู้ชมนะครับมีการถวายปราสาทผึ้งเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมและยังยกขนบธรรมเนียมประเพณีที่เป็นอีสานแท้ๆมาไว้ที่นี่คุณผู้ชมนะครับสำหรับวัดประทุมวนารามนะครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2400 ในสมัยรัชกาลที่ 4 นะครับและเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีซึ่งมีความโดดเด่นคืออยู่ระหว่างห้างเซ็นทรัลเวิลด์และห้างสยามพารากอนคุณผู้ชมนะครับถือว่าเป็นวัดที่อยู่ใจกลางความเจริญกันเลยทีเดียวครับ